ผมเคยประกาศแล้วใช่ไหมครับวันที่พรรคกำลังมีปัญหาว่า ถ้าได้ต่ำกว่า52ผมเลิกเล่นการเมืองทั้งชีวิต
ถ้าไม่รีบปรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง อย่าว่าแต่52คนเลย โอกาสที่จะมีต่อเป็นพรรคประชาธิปัตย์สงสัยจะมีแต่ชื่อ จะเป็นพรรคเล็กซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับพรรคประชาธิปัตย์ เพราะมีผู้บริหารมีหลักคิดแบบนี้ ไม่เข้าใจหลักจับหลักไม่ได้ นะครับลองไปศึกษาประวัติศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ ทำไมเป็นเจ้า แม่ธรณีบีบมวยผม นะคนในพรรคประชาธิปัตย์ตอบได้ไหมถ้าคุณตอบไม่ได้แสดงว่าคุณไม่เข้าใจแล้วว่าหลักประชาธิปัตย์คืออะไร นะครับเกมต่อไปต้องเดินอะไร ถ้าไม่เข้าใจหลัก คนก็จะทยอยออกจากพรรคประชาธิปัตย์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่เป็นพรรคเก่าแก่ที่สุด เป็นพรรคที่ตั้งวันที่6 เมษายน ตรงกับวันราชวงศ์จักรี นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับพรรคประชาธิปัตย์นะก็มีการออกมาเคลื่อนไหว นะเดิมพันสุดท้าย นะคราวนี้ก็อาจจะต้องเสีย นะเลขาธิการเฉลิมชัยศรีอ่อนนะซึ่งเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับเพราะเขาประกาศเดิมพันว่าคราวนี้ถ้าสสของเขาไม่ได้52 คนนะครับเขาก็จะหยุดเล่นการเมืองอย่างถาวรไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนในการลงพื้นที่ ของคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็เลขาพรรคประชาธิปัตย์
ผมเคยประกาศแล้วใช่ไหมครับวันที่พรรคกำลังมีปัญหาว่า ถ้าได้ต่ำกว่า52ผมเลิกเล่นการเมืองทั้งชีวิต นะครับ
ณวันนี้ก็ประกาศคำนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ประกาศวันนั้นแล้วก็จบติดตัวผมไปอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนี่คือคำมั่นสัญญา ก็อยู่ที่พี่น้องประชาธิปัตย์นะครับ ผมเชื่ออย่างถ้าประชาธิปัตย์มีเอกภาพ เราสู้ได้ทุกพรรค
คนรุ่นใหม่30เลือดใหม่ ที่จะรวมพลังทั่วภาคใต้คืนให้ประชาธิปัตย์ครับ
เฉลิมชัยศรีอ่อนนะซึ่งก็เป็นเลขาธิการของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะได้สสมากกว่า 35-40 ที่นั่ง เพราะครั้งนั้นผู้สมัครในภาคใต้มีความเข้มแข็งและพรรคมีเอกภาพพร้อมประกาศ ประชาธิปัตย์ภาคใต้คือบ้านเราดังนั้นต้องเอาบ้านหลังนี้กลับคืนมา พร้อมกันนั้นมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะได้สสทั่วประเทศกว่า52ที่นั่ง เพราะตนเคยประกาศไว้ว่าหากสสน้อยกว่า52ที่นั่งเนี่ย ก็จะเลิกเล่นการเมืองนะตลอดชีวิตนะครับกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ทยอยลาออกว่าเป็นเรื่องปกติของผู้ที่เห็นบ้านหลังใหม่ดีกว่าแต่พรรคไม่ได้ผิดอะไรและควรต้องถามคนออกไปว่าสำนึกบุญคุณที่เคยให้ ซุกหัวนอนหรือไม่และอย่างที่ หัวหน้าพรรคได้กล่าวคือบางทีที่ไหลออกไปก็ไม่ใช่เลือด แต่เป็นแค่หนอง ซึ่งทุกครั้งที่สมาชิกลาออกตนเสียใจทุกครั้งแม้บางคนอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์แต่เป็นเรื่องของความผูกพันต้องย้ำว่า พรรคประชาธิปัตย์จะเดินหน้า ด้วยการสร้างความเป็นเอกภาพทำผลงานให้ประชาชนและถ้าตนเองประกาศสู้แล้วจะต้อง ต่อสู้ ขี้แตกแน่นอน <laughs> ขอให้ประชาชนให้กำลังใจถ้ามีกำลังใจพรรคประชาธิปัตย์จะพร้อมสู้ไปกับทุกๆคนและยืนยันว่าที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์มีผลงาน ทำเงินเข้ากระเป๋าของประชาชน นะครับจากนโยบายของพรรค และพรรคประชาธิปัตย์มีคุณสมบัติ ผู้ดีที่ไม่เอาประโยชน์ ทั้งหมด ขอจำคำพูดและถ้ามีผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงพื้นที่ให้มาบอก และหากมีวันนั้นเลขาธิการพรรคไม่ใช่ชื่อเฉลิมชัยก็บอกว่าปักใต้คือบ้านที่มีความรักและความผูกพัน จึงขอโอกาสชาวปักใต้ทั้งหมดทำการเมืองเข้มแข็งขอชาวสงขลาเลือกประชาธิปัตย์ยกจังหวัด เชื่อว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นอีก 6-8 เดือนข้างหน้า ตนไม่เชื่อว่าความจริงใจที่มีจะสู้เงินไม่ได้แต่ว่าสามารถจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าความจริงใจอย่างเดียวคงไม่พอเงินตนก็พอมีบ้างนะ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับ ตอนนี้เราคงเห็นนะว่าคนของพรรคประชาธิปัตย์ทยอยลาออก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 ลา ออก ล่าสุดก็ไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ลาออก นะครับไปอยู่พรรคการเมืองอื่น นะครับถ้าบอกว่าคุณไตรรงค์เนี่ยไม่ใช่เลือดของพรรคประชาธิปัตย์รู้สึกว่าจะอยู่มาก่อนคุณจุรินทร์อยู่มาก่อน ทางเฉลิมชัยเลยซ้ำไปอยู่มาก่อนเลย อยู่มายาวนานมาก ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เป็นยังไงต้องยอมรับความจริงนะเรียนด้วยความปรารถนาดีคะแนนนิยมกำลังตกต่ำสาเหตุหลักๆเพราะอะไรเป็นแบบนี้อย่างที่ผมเรียนหลายครั้งว่าพรรคประชาธิปัตย์เดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงผิด ผิดปุ๊บ จำได้ไหมฮะผมเคยบอกไว้ นะ พรรคประชาธิปัตย์เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจะได้ไม่เกิน100ก็บังเอิญฟลุกเป็นจริงอย่างที่ว่า ตอนนั้นก่อนหน้านั้นผมบอกอีกบอกว่าคุณวิสิทธิ์ นะครับถ้ากลับมาเป็นหัวหน้าพรรคลงสมัครลาออกแล้วลงสมัครมาเป็นหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์จะได้เป็นหัวหน้าพรรคแต่พรรคจะพ่ายแพ้การเลือกตั้งบังเอิญก็ฟลุกอีกอะ รอบนี้ผมเรียนตรงๆนะ ต้องยอมรับความจริงว่าพรรคประชาธิปัตย์คะแนนนิยมตกต่ำลง สาเหตุหลักๆคืออะไรไม่ใช่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ดีไม่ใช่ว่าคุณจุรินทร์ไม่ดี ไม่ใช่ว่าคุณเฉลิมชัยไม่ดีไม่ใช่เป็นที่พรรค และไม่ใช่เป็นที่ผู้ที่ออกไปนะ คุณ เฉลิมชัยคุณจุรินทร์เข้าใจใหม่และคนภายในพรรคประชาธิปัตย์เข้าใจใหม่นะ ทั้งหมดที่เป็นแบบนี้ เพราะวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิด ที่ท่านกวงอภัยวงศ์นะครับได้วางไว้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชได้วางไว้ท่านไกรสรตันติบงศ์ได้วางไว้ นะครับ พอหลักผิด เกมมันจึงเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบ ในพรรคประชาธิปัตย์คนเก่งๆหมดอ่ะมีเยอะเลยฝ่ายกฎหมายก็เก่งฝ่ายกฎหมายก็ลาออก นะ มือดีๆมือเก่งๆเยอะมาก สังเกตไหม มือกฎหมายก็ออกนักพูดก็ออก นะฮะนายทุนก็ออก ไปกัน ยกใหญ่เลย ตอนนี้เหลือเลขาธิการพรรคสู้อยู่คนเดียว เอาละมีทุนละสู้ได้ไม่กลัว ผมเข้าใจแต่หลักมันผิด นะฮะหลักจะทำให้ถูกได้ไหมถูกได้ แต่ที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ไม่เปิดใจ ไม่เปิดใจ นะฮะไม่เปิดใจรับฟังฟังแต่พวกเดียวกันเอง และโดยส่วนใหญ่ มองการเมืองเพียงธุรกิจการเมือง ไม่ได้มองเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง ในพรรคตอนนี้มีนักธุรกิจกับนักกฎหมายแค่นั้นแหละ สัญญาณที่ล่าสุดเนี่ยเรื่องของปรินเนี่ย ถ้าใครเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งจะรู้ว่า พรรคประชาธิปัตย์กำลังโดนแทงหลังแทงซ้ำๆแทงซ้ำๆแทงซ้ำๆ ผมใช้คำว่าแทงซ้ำๆถึงแม้ว่าปรินจะออกไปแล้ว เป็นลูกชายของคุณสุประชัย นะครับที่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มายาวนาน ส่งลูกชายไปเป็นรองหัวหน้าพรรค โดนแทงซ้ำๆนั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีเจตนาจะทำอะไรบางอย่างกับพรรคประชาธิปัตย์ คุณจุรินทร์ไม่เข้าใจเหรอ คุณเฉลิมชัยไม่เข้าใจเหรอ นะว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ตอนนี้ โอกาสที่จะเหลือสมมุตินะสมมุติโอเค แล้วเลือกตั้งครั้งหน้าสส500คนพรรคประชาธิปัตย์ได้แค่52คน ก็แพ้เลือกตั้ง แพ้เลือกตั้งอีกคุณจุรินทร์ก็ต้องรับผิดชอบ คุณจุรินทร์รับผิดชอบเสร็จ คุณเฉลิมชัยก็ต้องไปด้วยกัน ก็ยิ่งเละไปใหญ่เดี๋ยวพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องไปกันใหญ่กันเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับควรจะทำยังไงอ่ะ ตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองให้ดี ไปดูหลัก ที่ท่านควงอภัยวงศ์วางไว้ ท่านหม่อมราชวงศ์เสนีประโมทวางไว้ท่านไกรสรตันติพงศ์วางไว้ นะครับจะเข้าใจท่านต้องถอดกลยุทธ์ทางการเมืองออกมา แล้วจะรู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องอยู่จุดไหน คือตัวแปรต้นมันผิดตัวแปรตามยังไงมันก็ผิดผิดผิดเป็น negative sum game หมด มันก็เลยทำให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นแบบนี้จำได้ไหมผมเคยพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์หลายต่อหลายครั้งว่าเดินเกมผิดเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็น negative มันจะเป็นเกมล้มเป็นไงคนแห่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์จริงหรือไม่จริง ผมพูดตั้งแต่ปีที่ก่อน 4-5 ปีที่แล้วว่าเดินเกมผิดอะ เละพรรคประชาธิปัตย์คอยดูนะ เป็นไง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ตอนนี้อย่าว่าเลย ประเด็นคือโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์ค่อนข้างจะสูงมากผมเรียนตรงๆด้วยความปรารถนาดีนะ ถ้าไม่รีบปรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง อย่าว่าแต่52คนเลย โอกาสที่จะมีต่อเป็นพรรคประชาธิปัตย์สงสัยจะมีแต่ชื่อ จะเป็นพรรคเล็กซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับพรรคประชาธิปัตย์ เพราะมีผู้บริหารมีหลักคิดแบบนี้ ไม่เข้าใจหลักจับหลักไม่ได้ นะครับลองไปศึกษาประวัติศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ ทำไมเป็นเจ้า แม่ธรณีบีบมวยผม แต่คนในพรรคประชาธิปัตย์ตอบได้ไหมถ้าคุณตอบไม่ได้แสดงว่าคุณไม่เข้าใจนะว่าหลักประชาธิปัตย์คืออะไร นะครับเกมต่อไปต้องเดินอะไร ถ้าไม่เข้าใจหลัก คนก็จะทยอยออกจากพรรคประชาธิปัตย์เรื่อยๆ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 ทั้งที่เป็นพรรคเก่าแก่ที่สุด เป็นพรรคที่ตั้งวันที่6 เมษายน ตรงกับวันราชวงศ์จักรี นะครับก่อตั้ง สิ่งเหล่านี้เป็นหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง ต้องเข้าใจอดีตจึงจะเข้าใจปัจจุบันและจะสามารถมองเห็นอนาคตได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เนือนดาตาไรนารวงทองสวัย
สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย